ครับเรียนท่าน ประธานสภา วุฒิสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านรวมทั้งตัวแทนจากสปสช.ทุกท่านครับ ครับ ผมบุญชอบสะสมทรัพย์ กลุ่มสาธารณสุข เลขที่ 75 ครับ ครับก็ขอ อภิปรายนะครับ และก็อยากจะเรียนถามทางสปสช.เรียนถามท่านประธานผ่านไปถึงสปสช.นะครับในบางเรื่องที่ทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆนะครับได้ฝากมาแล้วก็ มีสื่อต่างๆที่ ลง ปัญหาของสปสช.หลายเรื่องเหมือนกันนะครับก็จะฝากสัก3เรื่องนะครับ ตามนโยบายนะครับ30 บาทรักษาทุกที่นะครับอันนี้ผมเรียนเลยว่า เป็นนโยบายที่ดีนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ให้มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงบริการที่สะดวกรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ แต่ก็มี ข้อห่วงใยนะครับ ประเด็นปัญหาดังนี้นะครับ ปัญหาแรกนะครับ หนึ่งนะครับงบประมาณที่สปสช.จ่ายให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไม่เพียงพอนะครับในปัจจุบันซึ่ง โดยเฉพาะยิ่งงบค่าตอบแทนผู้ป่วยในนะครับปกติสัดส่วนนะครับจะจ่ายคืน 1 RW เนี่ย เท่ากับ 8,350 บาทนะครับแต่ปัจจุบันนะครับ ทางผู้อำนวยการบอกว่าลดลงเหลือ แค่ 7,000 บาทนะครับซึ่งต้นทุนจริงๆที่โรงพยาบาลต้องจ่ายอยู่ที่ 1 RW เท่ากับ 13,000 บาทถึง 14,000 บาทนะครับซึ่งทำให้โรงพยาบาลต่างๆหลายแห่งนะครับขาดทุนนะครับ จากการลดงบประมาณของสปสช.นะครับล่าสุดนะครับบัตรทองผู้ป่วยในนะครับ 1,500 ล้านนะครับไม่ถึงโรงพยาบาล 403 แห่งนะครับแล้วก็อีก 91 แห่งนะครับ กำลังขาดสภาพคล่องทางการเงินขั้นวิกฤตในเร็วๆนี้นะครับเรื่องนี้นะครับสปสช.จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับอันนี้เป็นคำถามที่1นะครับคำถามที่2ก็คือการที่สปสช.มีบริการเสริม เพิ่มมากขึ้นนะครับและก็ให้รับบริการในภาคเอกชนอะไรต่างๆคลินิก ภาคเอกชนนะครับร้านยาอะไรได้เนี่ยนะครับ ซึ่งทาง ทางเราเกรงว่ามันจะไปรบกวนงบนะครับไปกระทบงบประมาณสปสช.ที่มีอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับเป็นข้อกังวลเฉยๆนะครับก็เรียนถามตรงนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่3นะครับ ควรมี การประชาสัมพันธ์นะครับ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนนะครับทุกช่องทางให้มากกว่านี้นะครับ โดยบอกไปเลยว่า30 บาทรักษาทุกที่เนี่ยนะครับให้รักษาในโรงพยาบาลระดับปฐมภูมิก่อนนะครับเช่นรพ.สต.และก็รพช.นะครับโรงพยาบาลชุมชนต่างๆคลินิกอบอุ่นร้านยานะครับคือเราไม่อยากให้ผู้ป่วยพาสไป หน่วยบริการที่ระดับ ทุติยภูมินะครับตติยภูมิทุติยภูมิก็คือโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรค่า cost unit นะครับ ในโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยจะสูงนะครับถ้าทำให้เขาขาดทุนในประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับผู้รับบริการเนี่ย โดยปกติเขาอยากเข้าโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับผู้ป่วยก็จะเกิดการไปคับคั่งในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะครับ จากที่ มีผู้ให้ข้อมูลว่าในปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ย ใช่แล้วโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยก็มีผู้ป่วยนะครับรับบริการนะเพิ่มขึ้นร้อยละ10 ถึง 20นะครับ ในโครงการนำร่องของ30 บาทรักษาทุกที่นะครับอันนี้อยากเรียนถามนะครับฝากให้ท่าน ถามผ่านประธานแล้วก็ฝากท่านสปสช.ได้ตอบคำถามนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ